สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ชาวราศีตุลที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับทิพย์ในช่องนางฟ้าทิพย์พยากรณ์ ช่องนี้จะเป็นการดูดวงนับแบบไทยนะคะเพื่อนๆ สำหรับผู้ที่เกิดราศีตุลก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ เพื่อนๆ วันนี้มาดู ดวงการเปิดไพ่ดูดวงกันนะคะ ในเรื่องของวันขอพรพระจันทร์นะคะ มาดูกันว่าวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฤกษ์งามยามดีในการขอพรพระจันทร์คุณจะได้พรอันใดบ้าง มาดูกันด้วยไพ่สามสำรับนะคะ เรื่องราวดีๆ โชคดีที่คุณจะขอพรได้มีเรื่องใดบ้างนะคะ สิบสองใบค่ะเพื่อนๆ จะได้ไวนะคะ คลิปจะได้ไม่ ราช้า ราหูนะคะ สิ่งใดที่คุณจะลุ่มหลงมัวเมายึดติด หรือเรื่องอะไรที่เป็นขัดแย้ง อะไรแบบเนี้ยนะ ในสิ่งที่คุณขอว่าขอให้เรื่องทั้งหลายเหล่านี้เรื่องวุ่นวายร้อนใจของคุณนะให้คลี่คลาย ให้ทุกอย่างมาลายหายสิ้นไปแล้วคุณจะได้ดังนั้นนะคะเพื่อนๆ บางคนบอกว่า อยากจะย้ายถิ่นฐานหรือไม่อยากย้ายก็ได้นะคะเพื่อนๆอาจจะเป็นไปตามในสิ่งที่คุณขอ คุณอาจจะแบบอยากย้ายถิ่นฐานกลับไปอยู่บ้านเกิดเมืองนอน หรือว่า อ่า ไม่อยากย้ายก็ได้ อยากย้ายหรือไม่อยากย้ายก็ได้ในสิ่งที่คุณขอนะคะ ย้ายตำแหน่งตำแหน่งหรืออะไรแบบนี้นะคะ ปุตตะ ใครอยากมีบุตรก็จะได้บุตรนะคะ หรือว่าอยากได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับชีวิต เรื่องราวทุกอย่างเลยในชีวิตของคุณนะ การงานการเงินความรักสุขภาพทุกเรื่องราว ปุตตะคือการเริ่มต้นใหม่ สิ่งใหม่ๆเกิดเรื่องราวที่น่ายินดีที่คุณจะได้รับนะคะ สิ่งใหม่ๆ การเริ่มต้นดีๆนะคะ ความรักนะคะ ราภะราผลที่ได้มาอย่างราบรื่น กำไรวาสนาดี ทำมาค้าขึ้น สิ่งที่คุณอยากจะได้ ก็บางทีในเรื่องของความรักร่วมด้วยนะคะ ได้รับผลจากคนรักร่วมด้วยนะคะ กาลทันนะคะ เหตุเพศภัยจากภัยพิบัติจากธาตุลม ตัวตนของคุณเองนะคะ ตนุของคุณเองนี่แหละนะคะ ลม ธาตุลมระมัดระวังเรื่องของการสูญเสียทรัพย์ หรืออะไรก็ตามแต่หากถ้าว่า เกิดอะไรขึ้นเกี่ยวกับสภาวะทางจิตใจที่คุณจะต้องหนักแน่น คุณก็จะบอกว่าขอให้คุณหนักแน่น แล้วก็ไม่เรียกได้ว่า ไม่ฟุ้งเป็นเหมือนสภาวะของ ธาตุลมหรือว่าอาจจะเกี่ยวกับภัยพิบัติเลยจริงๆก็ได้นะที่ว่ากำลังจะเกิดภัยพิบัติขึ้นมาคุณก็ขอพรว่าอย่าได้เกิดภัยอะไรต่างๆนานาที่เกี่ยวกับธรรมชาติให้คุณผ่านพ้นกับทุกเรื่องราวที่เกี่ยวกับภัยธรรมชาติแม้ว่าภัยที่จากมนุษย์คู่แข่งศัตรูหมู่มารอะไรทั้งหลายทั้งแหล่ที่จะมาขัดแย้งพิพาทคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณก็จะผ่านพ้นกับทุกศัตรูทุกอุปสรรคไปได้ด้วยดีนะคะ สิ่งที่คุณขอนะคะใครที่เป็นอริใครที่เป็นอุปสรรคใครที่ขัดขวางอะไรคุณอย่างเงี้ยนะคะสิ่งที่คุณขอกับพระจันทร์นะคะสามารถขอได้ปิตาผู้ที่เป็นเพศพ่อมาเพื่อดูแลเพื่อปกป้องอาจจะเป็นคู่รักของคุณก็ได้ถ้าคุณเป็นผู้หญิงอาจจะมีพ่อม่ายหรืออาจจะมาเพราะเป็นพ่อของลูกของคุณก็ได้หรือคุณเองนี่แหละถ้าเป็นผู้ชายนะคะอาจจะหมายถึงว่าคุณเองอาจจะเป็นพ่อ พ่อม่ายลูกติดหรืออาจจะมาพร้อมเป็นพ่อของลูกก็ได้นะคะแต่งงานนะคะสมหวังเรื่องของความรักใครที่รอคอยเรื่องของความรักนะคะสิ่งใดที่ เรียกเรียกได้ว่าสิ่งดีๆที่คุณจะได้รับสิ่งที่คุณขอนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักการแต่งงานความสำเร็จเรื่องราวดีๆที่คุณจะได้รับนะคะ โอ้นะคะเพชฌฆาตฟันฝ่ากับทุกอุปสรรคนะคะเด็ดขาดน่าเกรงขาม คุณผ่านทุกอุปสรรคไปได้แน่นอนไม่ต้องวิตกกังวลนะคะไพ่เพชฌฆาตขึ้นมาเนี่ยนะคะไพ่พระศุกร์คุณอาจจะเกิดวันศุกร์หรือคนรักคู่ครองของคุณอาจจะเกิดวันศุกร์นะคะสมหวังเรื่องของความรักได้แล้วแล้วได้โชคลาภมาจากคนรักร่วมด้วยคุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะดึงดูดต่อเพศตรงข้ามแล้วก็ทำอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดาย สุขภาพไม่ค่อยดีนะคะมิตรยูโรครุมเร้าป่วยไข้ล้มป่วยคุณก็จะขอว่าขอให้สุขภาพของคุณดีขึ้นอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็จะเป็นไปดังนั้นนั่นเองในสิ่งที่คุณจะขออุ้ยหลายอย่างนะคะเพื่อนๆเยอะแยะเลยนะคะเจดีไว้ดีมากเลยนะคะแล้วสุภามาต่ออีกบอกเลยว่าชีวิตของคุณจะผาสุกและร่มเย็นจากพรของพระจันทร์ที่จะให้กับคุณสุภาคือความเจริญรุ่งเรืองความดีงามความสมบูรณ์ผลเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมสุขกายสบายใจร่มเย็นเป็นสุขนะคะสิ่งที่คุณจะได้รับนี่นะคะโอ้ยดีงาม โอ้โหพระคุ้มครองบอกเลยนี่พระคุ้มครองสุภาความเจริญรุ่งเรืองนี่ก็ความเจริญรุ่งเรืองสิ่งที่คุณจะได้รับคุณได้แน่นอนความสุขนะคะความสุขความสมหวัง ทางธรรมคุณก็ได้ทางโลกคุณก็ได้ กามเทพสมหวังในเรื่องของความรักรักติดปีกนะคะ ใครที่อยากสมหวังเรื่องของความรักแล้วได้บุตรร่วมด้วยนะคะ พร้อมที่จะเป็นพ่อของลูกร่วมด้วยนะคะเพื่อน เวลาเหลือน้อยนะคะเร็วๆนี้แหละที่คุณจะได้ในสิ่งที่คุณขอนะคะ มัวเมานะคะพระราหูลุ่มหลงมัวเมาในสิ่งใดที่คุณลุ่มหลงมัวเมาสิ่งที่คุณอยากจะได้ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ เงินน้อยนะคะใครที่บอกโอ้ยเงินน้อยเหลือเกินขอเงินหน่อยจ้าพระอาจารย์จ้าขอข้าวขอแกงก็ด้วยนะคะ <laughs> ขอเงินก็ด้วยนะคะได้ดังนั้นนะคะได้ลาภผลจากคนรักร่วมด้วยนะคะ มือปืนนะคะเล็งไปตามเป้าหมายแล้วคุณจะได้ตามเป้าหมายอย่างที่คุณได้แน่นอนนะคะ มาดูสำรับสุดท้ายกันนะคะเพื่อนๆ พลังงานในการโอ้โหดีมากเลยนะคะบูชาเทียนสวดมนต์ไหว้พระแล้วคุณจะได้สติเกิดปัญญาแสงแห่งแสงแห่งการเปิดเปิดโชคชะตาทำให้คุณได้ได้ทุกสิ่งในสิ่งที่คุณขอนะคะ เรียกได้ว่าสว่างไสวเรืองรองมาเลยอะนะคะ มีสุภะความพระพุทธขึ้นมาแล้วนี่ก็พระพุทธนี่ก็อีกนะคะ พระอุปคุตความกินดีอยู่ดีไต่เต้าขึ้นไปถึงจุดยอดเลยการงานของคุณเรียกได้ว่าจะเป็นคนที่มีเซนส์ดวงแข็งแล้วก็มีกินมีอยู่ร่ำรวยมั่งคั่งด้วยไม่อดไม่อยากเลยพระอุปคุตเนี่ยนะคะ โอ้พระศุกร์ย้ำเตือนอีกแล้วนี่ก็พระศุกร์นะคะและนี่ก็พระศุกร์คือคุณอาจจะเกิดวันศุกร์หรือคนรักคู่ครองของคุณอาจจะเกิดวันศุกร์สมหวังเรื่องของความรักนะคะได้โชคลาภจากคนรักหรือเป็นหรือเรียกได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงแห่งมหาเสน่ห์ในการดึงดูดต่อเพศตรงข้ามทำให้ประสบความสำเร็จและได้โชคลาภมาจาก ที่คุณทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณอาจจะเกิดวันพฤหัสหรือว่าคุณอาจจะเกิดวันศุกร์หรือคนรักคู่ครองของคุณอาจจะเกิดวันพฤหัสหรือวันศุกร์ก็ได้นะคะ พระพฤหัสบดีตอนนี้พระพฤหัสบดีนะคะทับภพอยู่ทับอยู่ภพเรือนพฤษภซึ่งยังเกี่ยวเนื่องกับผู้หลักผู้ใหญ่ต้องดูแลสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่ถ้าเกิดใครสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ดีคุณก็ขอพรจากพระจันทร์ได้นะคะ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่หนุนนำและคอยช่วยเหลือคุณในรอบด้านเลยทีเดียวเรียกได้ว่าคุณจะมีคนเคารพศรัทธา ในตัวตนของคุณเองเนี่ยนะคะดังดังไพ่พระพฤหัสบดีเนี่ยนะคะ โอ้นางกวักโชคลาภลอยมานะคะการคุยอะไรก็ตามแต่เป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยพลังงานเกินร้อยด้วยพระปะอัคนีนะคะ พลังงานพระแม่นางกวักต้องบอกก่อนนะคะว่าใครที่ขอใครที่ชอบเสี่ยงโชคลอตเตอรี่หรืออะไรแบบเนี้ยถ้าขอพรอาจมีเกณฑ์การได้โชคลาภลอยร่วมด้วยนะคะโชคลาภลอยอาจจะมาโชคลาภลอยจะมาจากคนรักจากความรักความสัมพันธ์ร่วมด้วยและ อืม เรียกได้ว่าคุณลุ่มหลงอะไรในสิ่งที่คุณอยากอะความอยากของคุณคือความลุ่มหลงนี่แหละนะ <laughs> จะบอกว่ามาทั้งสองเลยอะนะคะมัวเมามัวเมามาเนี่ยนะคะสิ่งใดที่ที่คุณยึดติดสิ่งใดที่คุณอยากจะให้เป็นไปมันจะเป็นไปดังนั้นนะคะ แล้วเรื่องของความรักจะสมหวังการเริ่มต้นใหม่ๆชีวิตใหม่ๆเรื่องราวที่น่ายินดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณทุกเรื่องทุกราวนะคะแม้กระทั่งว่า เรื่องราวที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นมาแล้ว หรือว่ามันกำลังจะเกิดขึ้น คุณก็ขอพรจากพระจันทร์ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เรื่องของความรักค่อนข้างที่จะโดดเด่น แล้วก็ ทางธรรม บอกเลยว่าทางธรรมค่อนข้างที่จะเด่นและเด่นมากยิ่งคุณเพียร สวดมนต์ไหว้พระ ใครที่เกิด สมมติคุณเกิดวันศุกร์หรือเกิดวันพฤหัสเนี่ย คุณสวดมนต์ปกติเสร็จแล้ว ถ้าไม่มีโอกาสที่จะได้จุดธูปจุดเทียน คุณก็ไม่ต้องจุดธูปจุดเทียนก็ได้นะคะ ตามวาระนะคะ ก็คือเอาตามสะดวกนั่นแหละนะคะ หากถ้าว่าอยู่ตรงไหนเราก็สวดมนต์ได้อะไรแบบนี้นะคะ สวดมนต์เสร็จปุ๊บ เราก็สวดมนต์ประจำวันเกิดของคุณร่วมด้วยนะคะ ก็จะเสริมบารมีทำให้การขอพรของคุณยิ่งแบบเป็นไปในทางที่แบบได้สมหวังมากขึ้นยิ่งกว่าเดิมเลยแหละนะคะ เรียกได้ว่าช่วงเวลานี้มหาเสน่ห์ทำงานรุนแรงมาก กินดีอยู่ดีมั่งมีสีสุข แล้วก็ ไพ่ เนี่ยบูชาเทียนกับอันเนี้ยคล้ายกันนะคะเพื่อนๆ ก็คือเป็นพลังงานในการจุดธูปจุดเทียนสวดมนต์ไหว้พระตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรม และปล่อยวางกับทุกเรื่องราวทำดำรงตนอยู่ในความที่แบบว่า ตอนที่คุณขอคุณก็ขอก่อน แต่ตอนที่คุณสวดมนต์คุณก็ต้องไม่ขออะไรแบบเนี้ยทำจิตให้ว่างนั่นแหละเพื่อเพื่อน้อมรับในสิ่งที่ดีๆ เพื่อน้อมรับให้ ความมีสติ ทำเอ่อให้มีสมาธิแหละนะคะเพื่อนๆในการที่คุณสวดมนต์ไหว้พระอะไรแบบเนี้ยดูทรงแล้วว่าหน้าคุณคุณน่าจะเป็นบุคคลที่ขอเกี่ยวเนื่องกับทางธรรมร่วมด้วยเยอะพอสมควร เพราะพลังงานน่ะเกินร้อย energy ของคุณน่ะนะคะ บอกเลยว่าคุณขอได้ ถ้าใครที่ ใครที่พลังงานเกินร้อยอยู่แล้ว ยิ่งสวดมนต์ไหว้พระ พลังงานของพระจันทร์ยิ่งหนุนในสิ่งที่คุณขอพร คุณก็จะได้และเร็วๆนี้ด้วยเนี่ยนะคะ เวลาเหลือน้อยคือเร็วๆนี้แหละนะคะ สิ่งที่คุณจะได้ เร็วๆนี้เลยนะคะ เรื่องของความรักก็สมหวัง เรื่องของโชคลาภลอยก็มา คุณจะทำอะไรก็ได้ แต่ที่แน่ๆก็คือความสุขะ ความเจริญรุ่งเรือง น้อมรับออกไป นะคะ ความเจริญรุ่งเรืองความสุข ความสงบสุขร่มเย็นในสิ่งที่คุณจะได้ ได้แน่นอนนะคะ การแต่งงาน ใครที่รอคอยเรื่องของความรัก คุณก็จะสมหวังในเรื่องของความรักนะคะ บางคนอาจจะหมายถึงการเริ่มต้นงานใหม่ร่วมด้วยก็ได้ เพราะว่าโปตะเนี่ยร่วมการเริ่มต้นใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆทุกเรื่องราวเลย อาจจะหมายถึงได้คู่คนใหม่ ได้คนรักครั้งครั้งใหม่ หรือสมหวังในเรื่องของความรักและแต่งงานเนี่ยนะคะ เพราะว่าไพ่พระศุกร์ขึ้นมาทั้งสองเลยทีเดียว เรียกได้ว่าคุณสมหวังเรื่องของความรักแน่นอนนะคะเพื่อนๆ ไพ่พระศุกร์นะคะ ความน่าเกรงขามในตัวตนของคุณเอง เรียกได้ว่าคุณอาจจะมีเสน่ห์บางทีคุณอาจจะเป็นคนที่สวยหรือว่าเป็นคนที่หล่อเป็นพลังหรือว่าไม่สวยไม่หล่อแต่อาจจะเป็นพลังงานแห่งการดึงดูดอะนะคะเพื่อนๆอย่างไรอย่างไรก็ตามแต่เป็นพลังงานแห่งการถูกรักแล้วก็สมหวังในเรื่องของความรักแล้วได้โชคลาภมาจากคนรักร่วมด้วยนะคะ และนี่คือเพชฌฆาตฟันฝ่ากับทุกอุปสรรคได้มีแน่นอนนี่ไม่ใช่ไม่มีนะคะแต่ว่าคุณจะขอพรให้ผ่านพ้นกับทุกอุปสรรคได้แล้วก็มาเลยเพชฌฆาตเนี่ยนะคะสมหวังทุกประการแน่นอนจงน้อมรับเอาไปนะคะ ขอให้เพื่อนชาวตุลสมหวังในเรื่องของความรักร่ำรวยมั่งคั่งสุขภาพแข็งแรงนะคะจบแล้วนะคะเพื่อนๆวันนี้มาไวไปไว <laughs> มาทำคลิปให้นะคะเพื่อนๆทิปอัดไปแล้วหกคลิปนะคะแต่ว่า เกือบตีสามแล้วทิปน่าจะไม่ไหวแล้วนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาทำให้เพื่อนๆราศี พิจิกธนูมังกรกุมมีนนะคะเพื่อนๆคลิปวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆชาวตุลนะคะชาวราศีตุลที่น่ารักทุกคนขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการที่เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมร่ำรวยมั่งคั่งสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังขอให้มีความสุขกันทุกคนนะคะเพื่อนๆสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนทุกคนนะคะร่ำรวยมั่งคั่งสุขภาพแข็งแรงบ๊ายบายค่ะขอบคุณที่มากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กับทิพย์นะคะขอบคุณนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ